ด้านของมงคลชัยครับชูทรัพย์ก็พยายามโต้ครับ เน้นลูกละเอียด
ถึงตัวครับ
อาศัยว่า แม่ใหญ่ครับใหญ่กว่าครับ
ทีเดียวแกถึงตัวเลยครับมงคลชัย ให้ชูทรัพย์เตะแล้วบังแล้วก็ต้องตะครุบให้ไว ยกต่อไปนี้เป็นยกที่4ครับเรียกว่าเหลืออีก2ยก ยก4กับยก5นี่ยก4ครับ ลุยต่อเลยมงคลชัย พยายามจะเน้นในพยายามจะฟัดครับ นี่ฮะขวางค้ำเอาไว้ครับ ทางด้านชูทรัพย์ และจังหวะวงนอกก็ต้องชิงเตะให้ได้ก่อนครับ
กรรมการแยกครับ เดินต่อนะครับโอ้ยโยนเข่าขวามาครับชูทรัพย์ครับ ไม่แลกซึ่งหน้าครับตอนนี้เล่นเกมตั้งรับ แทงมาแทงขึ้น มงคลชัยตีครับเนี่ยครับรัดเอวแล้วก็ตีขวาตีซ้าย ส่วนชูทรัพย์ก็พยายามโต้ด้วยซ้ายครับ
วงนอกกับวงในวงนอกชูทรัพย์ครับ จากออกด้วยนี่ซ้ายหน้า บีบนั้นครับ เตะขวาครับชูทรัพย์จากนั้นมงคลชัยถึงตัวอีกแล้วครับ ถึงตุกแล้วมีศอกตอกด้วยเข่าต่อ ไม่ปล่อยครับไม่ปล่อยฟัดต่อวงใน
กรรมการแยกออกมาครับ เดินต่อครับมงคลชัยครับ ถีบขวาครับเอาเตะขวาสูงครับชูทรัพย์ เข่าซ้าย ตีเข่าขวาครับเข่าขวาครับเข่าขวา
ก็ตีเหน็บๆฮะ จังหวะตีจะยังไม่ได้ วางซ้ายติดบังครับ ขวาก็ยกบังไว้ได้เหมือนกันครับมงคลชัย คู่นี้ต่างฝ่ายต่างซ้อมมาดีครับไม่มีใครยุบใครยศให้เห็นเลย
เตะหลุดครับ เตะขวาแล้วก็โยนเข่าขวาครับมงคลชัย กรรมการชรินทร์รัชนิพนธ์ครับแยกออกมาครับ แหมก็ดีคนละอย่างครับลูกละเอียดลูกชัดเจนนี่ต้องบอกว่าชูทรัพย์ทำได้ดีครับมงคลชัยมีลูกขยันลูกเปิดเกม แล้วก็เนี่ยครับ ตีซ้าย ชูทรัพย์ก็โต้ด้วยซ้ายครับกรรมการแยก
ถ้าหยุดตีกรรมการแยกทันทีครับเพื่อเร่งเกมให้นักมวยออกอาวุธกันเยอะๆครับ
เตะขวาสูงแล้วก็สวยครับ มงคลชัยตีเข่าขวาครับตีเข่าขวา เจ็บไม่เจ็บไม่รู้นะครับโดนแม่เต็มยุ้งข้าวกรรมการครับ กรรมการก็นักมวยเก่าครับไม่เป็นไรครับ
กรรมการก็ต้องพยายามยืนให้ถูกตำแหน่งวางซ้ายครับ ชูทรัพย์ วางซ้ายแล้วมาไล่แขนไว้ครับ วงในของมงคลชัยแกก็พยายามเร่งเกมครับ แต่ว่าโดนรวบตลอด ตีเหน็บๆกันครับ ไม่ใหม่ครับ
เดินเข้าไปครับเตะขวาครับชูทรัพย์ ยัดขวาครับมงคลชัยครับขวาราคาไว้ สับขยับเตะขวา เข่าขวาของมงคลชัยครับ แล้วก็ซ้าย ยก5ไม่ดูโต้ ยัดขวาขวาราคาครับ ต่อยหมัดครับชูทรัพย์เจอ พลิก แล้วก็อัดเข่าขวาเข้ามุม
อย่างนี้ครับผมเอียดอาร์ตแล้วครับเกม ทันกันจริงๆครับแต่ว่ามีดีคนละอย่างครับชูทรัพย์เตะวงนอกดี เตะได้ทั้งซ้ายหน้าและขวาหลังส่วนมงคลชัยวงในก็จะคุบ ขึ้นบนไม่ได้แต่ก็ล็อกใต้ปีกดีครับ เข้าไปอีกแล้ว ดันเอาไว้ครับล็อกอยู่ข้างเชือกกรรมการแยกครับ
แยกมาครับกรรมการครับ มงคลชัยถีบขวาครับชูทรัพย์ง้างเข่าขวาเจอซ้ายโต้จากชูทรัพย์ครับ
ดูล็อกตี ก็ตีเจ็บไม่เจ็บได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าตีตามจังหวะเสียงเชียร์แล้วครับ สำหรับมงคลชัย เกมอย่างนี้จะออกแดงหรือออกน้ำเงินครับท่านผู้ชม
กรรมการเร็วครับเกิน29ปุ๊บนี่เข้ามาเบรกเลยครับ
ครับ นี่ถ้าไม่เห็นมาตรฐานคู่ต้นๆนี่นักมวยพอแล้วนะคุณป๋องแต่ตอนนี้นักมวยไม่พอไม่ได้ครับเมืองพอไม่มีครับเมืองพลมีอยู่ขอนแก่นเลย ถ้ากติกาเกมอย่างนี้ครับ วางหลุดครับ หมดจังหวะสอง แต่ก็ยังมั่นใจอยู่ทั้งสองมุมแหละครับ
สำเร็จมองทีมงานด้วยนะครับมงคลชัย ชูทรัพย์ก็มั่นใจครับไม่เดินครับ
นี่ครับมีเกมไว้ไปแล้วครับ ซ้ายหน้าและโต้ด้วยขวาหลังคืนครับ นี่ครับ พอไม่ได้ครับเกมอย่างนี้เพราะกรรมการถ้านักมวยเต้นนี่กรรมการจะหยุดเร่งเกมทันที ดูแล้วครับว่า คู่นี้คือคู่เอกนำรายการประจำเสาร์นี้ครับ ศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรครับ ประเดิมนัดแรกวันนี้หลังโควิด -19 ตลอก3ครับหายไป 7-8 เดือนเลยทีเดียวครับ กลับมาแล้วครับที่ลุมพินีทุกเสาร์ครับเวลาดีๆ4 โมงเย็นโดยประมาณครับถึง6 โมงเย็น
ก็เราไปอยู่ที่บุรีรัมย์กัน2 เดือนนะครับ หมดยกที่5ยกสุดท้ายครับ
โอ้เต็มเวลาเลยคุณป๋องนักมวยใช้จิตเต็มครับ ไม่มีกระชอกเลยครับ มุมแดงคือมงคลชัยแฟร์เท็กซ์ครับจากชลบุรีน้ำเงินจากมหาสารคาม กรรมการต้องเก็บคะแนนแล้วก็เดี๋ยวยก5นี้แล้วก็ลงมาให้เทคนิคข้างล่าง
ยกห้ายกห้าดูที่ชูใคร็เอาดูชูใครชูใคร
เทคนิคดูแล้วก นักมวยก็มายืน
แดงเป็นต่อนะหมดยกห้าเนี่ย
กลางเวทีครับ
เอาละครับช่วงเวลาระทึกใจครับ
มาดูอาการวัชรินทร์ครับ เอาชูทรัพย์กับไอ้เจ้ามงคลชัยนะ กรรมการยกใครครับ
ประธานเทคนิคครับ อาจารย์ธนงพุ่มพาณิชย์
ไปทางไหน
รวบรวมคะแนนและก็ผลการแข่งขันในคู่นี้ครับนักชกมุมแดงครับ
หมดยกราคาอยู่แดง แดงชนะครับมง
มงคลชัยแฟร์เทคครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านของชูทรัพย์ส.สละชีพครับ
คลชัยแฟร์เท็กซ์ ชนะเจ้า ชูทรัพย์สอสละชีพไป
ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับ วันนี้เวลาหมดเวลาครับ